มนุษย์ต่างดาวตามหลักพระพุทธศาสนา มนุษย์ต่างดาวหรือมนุษย์ที่อยู่ในทวีปที่เหลืออีกสามทวีป คืออุตรกุรทวีป ปุพพวิเทหทวีป อปรโคยานทวีป ส่วนโลกที่เราอยู่นี้ ทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าชมพูทวีป คำว่าทวีปตามหลักพุทธศาสนานั้น ไม่ได้หมายถึงทวีปอเมริกา ทวีปยุโรป หรือทวีปเอเชียตามที่พวกเราเข้าใจ ดังนั้นคำว่ามนุษย์ต่างดาวตามหลักพระพุทธศาสนา จึงหมายถึงมนุษย์ที่อาศัยอยู่นอกชมพูทวีปอันได้แก่ มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในอุตรกุรุทวีป ปุพพวิเทหทวีป อัปปรโคยานทวีปนั่นเอง ซึ่งมนุษย์ในทวีปทั้งสามนี้ เราสามารถเรียกสั้นๆตามหลักวิทยาศาสตร์และหลักดาราศาสตร์ว่า มนุษย์ต่างดาวก็ได้เพียงแต่รูปร่างลักษณะและที่อยู่อาศัยของมนุษย์ต่างดาว ตามลักษณะพระพุทธศาสนา อาจจะมีความแตกต่างจากความเชื่อและหลักการตามหลักวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ เพราะฉะนั้นถ้ามีใครถามว่า มนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงหรือไม่ คุณครูไม่ใหญ่ก็คงตอบไปตามหลักพระพุทธศาสนาที่มีบันทึกในตำราว่ามีอยู่จริง แล้วมันก็มีอยู่จริงๆเสียด้วย ต่อไปนี้เราจะได้มาเรียนรู้ถึงลักษณะต่างๆของมนุษย์ต่างดาว หรือมนุษย์ที่อยู่ในทวีปต่างๆกันจากบทความข้างล่างนี้ มนุษย์ต่างดาวในพระพุทธศาสนา ตอนที่ตั้งของมนุษยภูมิสี่ ที่อยู่ของมนุษย์หรือมนุษยภูมิ อยู่บนพื้นดินที่เรียกว่าทวีปใหญ่ ซึ่งลอยอยู่กลางอากาศในระดับเดียวกับไหล่ เขาพระสุเมนหรือเขาสิเนรุ ตั้งอยู่ในทิศทั้งสี่ของเขาสิเนรุ ซึ่งเป็นแกนกลางของจักรวาลในกามภพ พื้นแผ่นดินใหญ่ทั้งสี่ที่ลอยอยู่ในทิศทั้งสี่นั้น แวดล้อมด้วยทวีปน้อย เป็นบริวารอีกทวีปละห้าร้อย รวมทวีปน้อยมี สองพัน ทวีป มนุษย์ต่างดาวตามหลักพระพุทธศาสนา หมายถึงมนุษย์ที่อาศัยอยู่นอกชมพูทวีป ทวีปใหญ่หรือพื้นแผ่นดินทั้งสี่ทิศ มีชื่อและที่ตั้งดังนี้ หนึ่ง อุตรกุรุทวีป ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเขาสิเนรุ สอง ปุพพวิเทหทวีป ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเขาสิเนรุ สาม อปรโคยานทวีป ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเขาสิเนรุ สี่ ชมพูทวีป ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเขาสิเนรุ ชาวโลกส่วนใหญ่ที่ยังไม่เริ่มศึกษาพระพุทธศาสนา มักมีความเข้าใจว่า มนุษย์มีอยู่เฉพาะในโลกที่เราอาศัยอยู่ในปัจจุบันเท่านั้น แต่หากได้ศึกษาคำสอนในพระพุทธศาสนาแล้ว จะพบว่า โลกมนุษย์นั้นมีอยู่ถึงสี่ทวีปด้วยกัน แต่เราไม่สามารถไปถึงได้ เพราะอยู่ไกลกันมาก อีกทั้งยังมีความละเอียดประณีตมากกว่า โลกที่เราอยู่นี้ จึงทำให้มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ ต้องอาศัยทิพยจักขุ ดังที่เคยกล่าวมาแล้ว โลกที่เราอาศัยอยู่นี้เรียกว่าชมพูทวีป ลักษณะของมนุษย์ในทวีปทั้งสี่มีดังนี้ หนึ่ง อุตรทวีป ภูมิประเทศและสังคม อุตรกุรุทวีป มีขนาดพื้นที่ประมาณ แปดพัน โยชน์ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเขาสิเนรุ ซึ่งอยู่ในทิศเดียวกันกับท้าวมหาราช ชื่อกุเวน หรือเวสสวรรณ เป็นผู้ปกครองของเทพชั้นจตุมหาราชด้านทิศนี้ แสงจากเขาสิเนรุด้านนี้เกิดจากแสงรัตนสีทอง ส่องมาทางทวีปนี้ มีต้นกัลปพฤกษ์ เป็นไม้ประจำทวีปนี้ วัดรอบลำต้นได้ สิบห้า โยชน์ มีกิ่งและลำต้นยาวขนาดละ ห้าสิบ โยชน์ วัดส่วนสูงทั้งหมดได้ หนึ่งร้อย โยชน์ วัดกิ่งที่แผ่ไปรอบด้านก็กว้างได้ หนึ่งร้อย โยชน์เหมือนกัน เป็นไม้ยืนต้น เวลาออกดอกใบจะร่วงเกือบหมด จะออกดอกตามกิ่งจนเต็ม แต่สมัยนั้นดอกใหญ่มาก พวกมนุษย์ในทวีปนี้สามารถอธิษฐานขอเสื้อผ้าและเครื่องประดับได้จากต้นไม้นี้ จะออกมาจากดอกไม้ซึ่งก็จะได้ตามกำลังบุญ อากาศของทวีปนี้ดีมาก ไม่มีมลภาวะที่เป็นพิษ น้ำใสสะอาดบริสุทธิ์ ภูมิประเทศสะอาดไร้สิ่งสกปรก ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีสัตว์ร้าย สัตว์พิษ มีผลไม้หลากชนิด ผลใหญ่รสชาติดีมาก ไม่มีพืชหนาม พืชพิษ อร่ามไปด้วยไม้ดอกสีสันสะดุดตา น่ามองไม่รู้เบื่อ และไม้หอมนานาชนิด คนก็ตามสัตว์ก็ตาม ไม่วิวาทเบียดเบียนกัน มีตัณหาน้อย ไม่มักมากในกาม รูปลักษณ์ มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในทวีปนี้มีลักษณะใบหน้ารูปทรงสี่เหลี่ยม ร่างกายไม่พิการ ไม่มีโรคหรือเจ็บป่วย รูปร่างใหญ่โตกว่าชาวชมพูทวีปสามเท่า ประมาณสิบสามศอก มีผิวแดงหรือขาวเท่านั้น มีเส้นผมละเอียดอ่อน เส้นเล็กกว่าผมชาวชมพูทวีปแปดเท่า สตรีมีรูปร่างสมส่วน เป็นสาวตลอดกาล ผู้ชายก็เป็นหนุ่มตลอดกาล คุณลักษณ์ มนุษย์ในทวีปนี้มีอายุ หนึ่งพัน ปีเท่ากันหมด หญิงตั้งครรภ์และคลอดไม่ลำบากทั้งแม่และลูก เด็กเวลาหิวก็จะมีน้ำนมหลั่งทางนิ้วมือ เกิดได้เจ็ดวันก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาว เมื่อญาติพลัดพรากจากไปก็ไม่เศร้าเสียใจ ไม่ต้องรับทุกขเวทนาด้วยโรคภัย ความชราและความเสื่อมกำลัง มีศีลห้าเป็นปกตินิสัย ไม่ยึดถือสิ่งของอันใดเช่น ผ้า ข้าว น้ำ เป็นต้น เป็นของตนไม่มีความหวงแหน ว่านี้ภรรยาของเราเป็นต้น ความกำหนัดด้วยความพอใจย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะเห็นมารดาหรือน้องสาว การดำเนินชีวิตมนุษย์เหล่านั้นไม่ต้องหว่านพืชและไม่ต้องนำไถออกไถ หมู่มนุษย์บริโภคข้าวสาลี อันผลิตผลในที่ไม่ต้องไถ ข้าวสาลีนั้นไม่มีรำไม่มีแกลบ บริสุทธิ์ มีกลิ่นหอมเป็นเมล็ดข้าวสารเลยทีเดียว เมื่อเขานำข้าวสารไปเกลี่ยลงหม้อแล้วหุง แล้วนำไปตั้งบนเตาอันปราศจากควันและเถ้า เตานั้นได้แก่หินที่ชื่อว่าโชติกปาสานะ ที่ชนชาวอุตรกุรุทวีปทั้งหลายวางหินสามก้อน แล้วยกหม้อขึ้นตั้งบนแผ่นหิน ไฟก็เกิดขึ้นจากแผ่นหินนั้นทันที โดยไม่มีควันเมื่อข้าวสุกแล้ว ไฟก็จะดับเอง เป็นสัญญาณให้รู้ว่าข้าวสุกแล้ว เหมือนหม้อไฟฟ้าในปัจจุบัน ชาวอุตรกุรุบริโภคข้าวจากหม้อนั้น ไม่มีแกงหรือผัดอย่างอื่นเสริม เพราะบริบูรณ์ด้วยโอชาครบถ้วนอยู่แล้ว และรสชาติของข้าวนั้นเป็นรสบำรุงใจของผู้บริโภคอย่างดี ชนเหล่านั้นย่อมให้แก่ผู้มาถึงที่นั้นทุกคน ชื่อว่าจิตรณีย่อมไม่มีแก่เขาเหล่านั้น แม้พระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นต้นทรงฤทธิ์มาก ก็มักจะเสด็จไป ณที่นั้นเพื่อรับบิณฑบาต หรือแม้แต่ฤาษีดาบสที่มีฤทธิ์ก็ชอบไปภิกขาจารที่ทวีปนี้ อันหนึ่ง อิตถีรัตนะ นางแก้ว ของพระเจ้าจักรพรรดิหรือของคนมีบุญทั้งหลาย เช่นโชติกะเศรษฐี โดยมากก็นำไปจากอุตรกุรุทวีปนี้ โดยการนำไปของเทวดาหรือมาได้เองด้วยบุญญานุภาพบ้าง หากผู้มีบุญนั้นตายไปก่อนหรือออกบวช พวกเทวดาก็จะนำนางแก้วนั้นกลับไปยังอุตรกุรุทวีปเหมือนเดิม ก็มนุษย์เหล่านั้นจะนอนบนที่นอนอันประเสริฐที่ปราสาท และนั่งบนตั่งและวอเป็นต้น เที่ยวไป อรรถกถาบางแห่งกล่าวว่า ชาวทวีปนี้และชาวอปรโคยานทวีป นอนบนแผ่นดินได้สบาย ไม่จำเป็นต้องมีบ้านเรือนก็ได้ สงสัยพื้นดินน่าจะนุ่มราบเรียบดี ดุจปูด้วยพรมกระมังยุงเหลือบลิ้นไรคงจะไม่มีด้วย เวลาที่มนุษย์ในทวีปนั้นตายไป พวกญาติก็จะนำเอาผ้า ชื่อ สิเวยกะ ห่อหุ้มคนตายแล้วทิ้งเสีย นกหัสดีลิงทั้งหลาย มีศีรษะเป็นช้างขนาดใหญ่ กำหนดห่อคนตายนั้นว่าชิ้นเนื้อ แล้วเฉี่ยวนำไปวางที่ยอดเขาหิมพานต์เปลื้องออกแล้วกิน มนุษย์ในอุตรกุรุทวีปนี้มีการรักษาศีลห้าเป็นปกติ เมื่อตายไปแล้วย่อมเกิดในเทวโลกแน่นอน แต่เมื่อเวลาที่จุติจากเทวโลกแล้ว อาจไปเกิดในอบายภูมิสี่ หรือเกิดในทวีปเดิม หรือในทวีปอื่นก็ได้ หรือไปเกิดในภูมิใดภูมิหนึ่งตามอำนาจแห่งกรรม จะไม่ไปสู่อบายเพียงชั่วภพถัดไปจากที่กำลังเป็นมนุษย์อุตรกุรุเท่านั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถึงลักษณะที่เด่นของชาวอุตรกุรุไว้ฐานสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป ประเสริฐกว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์และพวกมนุษย์ชาวชมพูทวีป ด้วยฐานะสามประการ สามประการเป็นไฉนคือ หนึ่ง ไม่มีทุกข์ เพราะตัณหาในกาม สอง ไม่มีความหวงแหน ยึดถือในทรัพย์สมบัติ บุตร ภริยา สามีว่าเป็นของตน สาม มีอายุแน่นอนคือ หนึ่งพัน ปี